อาณาจักรศรีวิชัยนี้เป็นอาณาจักรที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ คือบริเวณที่เป็นแหลมมาลายู เดิมนั้นศาสตราจารย์ยอสเซเดส ได้อ่านศิลาจารึก วัดเสมา เมืองนครศรีธรรมราช พบคำว่าศรีวิชัย จึงมีความเห็นว่า ศูนย์กลางของอาณาจักรศรีวิชัยนั้น อยู่เมืองปาเลมบัง เกาะสุมาตรา ประเทศอินเดีย เจริญขึ้นในพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบห้า อาณาจักรแห่งนี้ จีนเรียกว่าสิริโพซีหรือโพซีหรือคันโทลีหรือโคยิ่ง แต่อาร์วี มาจูดาส นักปรัชคดีอินเดีย มีความเห็นว่าศูนย์กลางอาณาจักรศรีวิชัยนั้นขึ้นอยู่บนเกาะชวา แล้วต่อมาได้ย้ายมานครศรีธรรมราช และควาลิสเวส นักประวัติศาสตร์อังกฤษว่า อาณาจักรศรีวิชัยนั้นตั้งอยู่ในเมืองไชยา จังหวัดสุราษฎร์ธานี ตรงกับความเห็นของหม่อมเจ้าจันจิรายุ รัชนี ส่วนสึโมโน นักโบราณคดีอินเดีย ส่วนสึโมโน นักโบราณคดีอินโดนีเซียว่าอาณาจักรศรีวิชัยอยู่ที่เมืองจันวี หรือ ชัมพิในเกาะสุมาตรา
การล่มสลายของอาณาจักรศรีวิชัย อาณาจักรศรีวิชัยเสื่อมถอยลงในปลายพุทธศตวรรษที่ สิบหก โดยมีสาเหตุหลายประการ คือ หนึ่ง ถูกกองทัพทมิฬจากอินเดียรุกราน สอง ถูกลดทอนกำลังจากรัฐใหม่ๆบนเกาะชวา สาม ถูกบีบจากกลุ่มรัฐสยามบนแผ่นดินใหญ่ สี่ พื้นที่มีกว้างเกินไปเกินจะปกครอง ห้า พื้นที่ยุทธศาสตร์ขาดความอุดมสมบูรณ์ และจากข้อความจากคัมภีร์เก่าแก่ของชาวอินเดียสมัยต้นพุทธกาล หลวงจีนอี้จิงได้เรียกอาณาจักรในคาบสมุทรภาคใต้ว่า ประเทศทั้งสิบแห่งทะเลใต้ หรืออาณาจักรศรีวิชัย โดยยังมีการถกเถียงกันถึงการตั้งชื่อของเมืองหลวงว่าอยู่ที่ไหนกันแน่ แต่ตามศิลาจารึกหลักที่ สามสิบห้า พบที่บ้าน ดงแม่นางเมือง จังหวัดนครสวรรค์ กล่าวว่า เมื่อปี พ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อยสิบ พระเจ้ากรุงศรีธรรมโศกได้ขยายอำนาจไปปกครองดินแดนในแถบภาคกลางของประเทศไทย
เมืองไชยาโบราณนี้เดิมเป็นเมืองไชยาขนาดใหญ่กว่าเมืองตามพรลิงค์ ซึ่งมีชุมชนเมืองเก่าและสร้างเจดีย์พระบรมธาตุไชยา เจดีย์ที่วัดแก้ว เจดีย์ที่วัดเวียง เจดีย์ที่วัดหลง และพระอวโลกิเตศวรอย่างชวาอยู่จำนวนมาก โดยเฉพาะพระอวโลกิเตศวรขนาดเท่าคน ที่มีชื่อเสียงรู้จักกันดี เส้นทางติดต่อนั้นมีแม่น้ำหลวง แม่น้ำตาปีไหลผ่าน เมื่อสำรวจเส้นทางพบว่าไปได้ถึงคีรีรัฐ ซึ่งมีทางข้ามไปลงตะกั่วป่าได้อย่างสบาย น่าจะเป็นเส้นทางเดินของชาวอินเดียทางหนึ่ง สำหรับเมืองตามพรลิงนั้นมีพระบรมธาตุองค์เดียวเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาสมัยหลัง และมีหาดทรายแก้วกับลุ่มแม่น้ำน้อย ประการสำคัญอ่าวบ้านดอนนั้นเป็นแหล่งที่เรือสินค้าจากจีนใช้เป็นท่าจอดเรือในสมัยโบราณได้ และรอบอ่าวบ้านดอนนั้นก็เป็นแหล่งเกษตรกรรมสำคัญในจารึกพุทธศักราช หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสาม ระบุว่า พระเจ้าจันทภานุยังมีอำนาจอยู่เหนือดินแดนอ่าวบ้านดอนสำหรับเมืองคอนละหิ น่าจะอยู่แถวใต้เขมรมาทางญวน หรือแถวคอคอดกับพุทธศาสนาแบบมหายานเจริญรุ่งเรืองในอาณาจักรศรีวิชัย หลวงจีนอี้จิง เคยเดินทางจากเมืองกวางตุ้งประเทศจีน ทางเรือของอาหรับผ่านฟูนันมาพักที่อาณาจักรศรีวิชัยนี้ในเดือน สิบเอ็ด พุทธศักราช หนึ่งพันสองร้อยสิบสี่ เป็นเวลาสองเดือนก่อนที่จะเดินทางต่อผ่านเมืองไซบุรี ผ่านหมู่เกาะคนเปลือยนิโคบาร์ ถึงเมืองท่า ท่าตามรลิปที่อินเดียเพื่อสืบพระพุทธศาสนาหลวงจีนอี้จิงบันทึกไว้ว่า ประชาชนทางใต้ของแหลมมลายูส่วนใหญ่นับถือศาสนาอิสลาม ซึ่งมีอิทธิพลมาจากพ่อค้ามุสลิมอาหรับที่เดินผ่านไปยังประเทศจีน ศาสนาอิสลามนั้นได้เผยแพร่ไปยังประเทศจีน ศาสนาอิสลามได้เผยแพร่ไปยังมลากา กลันตัน ตรังกานู ปาหัง และปัตตานี จนกลายเป็นรัฐอิสลามไป